สวัสดีครับผมนาย Phuin เสมอกันครับผม
สวัสดีครับ ผมนายวิทยพงศ์อัคยาครับ
วันนี้จะเป็นที่ลงทะเบียนนะครับ ลงข้อมูลปุ๊บส่งข้อมูลให้ห้องตรวจ ห้องหนึ่งและห้องสองและห้องสามนะครับ แล้วห้องต่อไปเป็นห้องบัตรนะครับ ห้องนี้จะมีเอกสารผู้ป่วยความดันโลหิตนะครับ หมู่หนึ่งถึงสิบเลยครับผม ด้านขวามือนี่จะเป็น ผู้ป่วยเบาหวานหมู่หนึ่งถึงหมู่สิบครับนี่คือแฟ้ม ผู้ป่วยทั่วไปนะครับ หมู่หนึ่งถึงหมู่สิบนะครับ คราวนี้จะเป็นผู้ป่วยนอกนะครับ แฟ้ม มีสองแฟ้มก็ นะครับ อีกสองแฟ้มและสามแฟ้มด้านบนนี้ครับ ครับห้องต่อไปคือห้องตรวจโรคที่หนึ่งนะครับผม ก็ห้องตรวจโรคที่สองครับ แล้วก็ที่สามครับผม มีทั้งหมดสามห้องครับ นี่คือห้องตรวจนะครับ ห้องตรวจนี้คอมพิวเตอร์ตัวนี้จะรับข้อมูลจากห้องบัตร ส่งเข้าคิวมาห้องตรวจ แล้วก็ ส่งคิวไปห้องจ่ายยาครับผม
อันนี้ห้องจ่ายยาครับ คอมเครื่องนี้รับข้อมูลจากห้องตรวจโรค และปริ้น สลากยาเพื่อจ่ายยา อันนี้ ยาน้ำครับ มียาแก้ไอ มะขามป้อม อันนี้ยาสมุนไพรนะครับ ยาทาภายนอก และอันนี้วัสดุการแพทย์ แล้วก็ยาด้วยแพทย์สั่ง พวกนี้เป็นยาเม็ด ข้างบนก็เป็นยาเม็ด อันนี้เป็นยา เก็บ ความเย็นนะ อยู่ในตู้เย็น
ครับห้องต่อไปนะครับเป็นห้องคลังยานะครับผม นี่เป็นที่เก็บยาครับ ส่วนนี้เป็นยาทาภายนอกนะครับ
ห้องทำแผลและฉีดวัคซีน อันนี้เป็นถุงมือและแว่นตา มีหมวกเอี้ยม ยาฉีด มีดโกนใบมีด ป้ายน้ำยา อุปกรณ์ตั้งไฟ กระติก อันนี้ของอุปกรณ์ อันนี้เตียง ทำแผล อันนี้อุปกรณ์ทำแผล อันนี้ ตู้เย็นเก็บยาห้องฉุกเฉินครับ ตู้เย็นเก็บวัคซีน อันนี้ เตียงฉีดวัคซีน
ครับห้องต่อไปห้องหัตถกรรมนะครับผม ครับห้องต่อไปเป็นห้อง supply หรือจ่ายกลางนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าทั่วไปแล้วครับและนี่จะเป็นเครื่องซักผ้า ติดเชื้อครับอันนี้จะเป็นอ่าง ล้างเครื่องมือนะครับ อันนี้จะเป็นที่เตรียมอุปกรณ์ครับการแพทย์ครับ นี่จะเป็นอ่างล้างมือครับผม แล้วตรงนี้จะเป็น เครื่องมือทำอุปกรณ์ และเครื่องมือหัตถกรรมแล้วผ้าห่อทำแผลนะครับผ้าช่อผ้าเช็ดมือ ผ้าปูเตียงนะครับผ้าก๊อซเตรียมนึ่งแล้วก็ สำลีครับผม
อันนี้ห้องฉีดวัคซีนเด็กนะครับ อันนี้คอมรันข้อมูลลงข้อมูลของ เด็กแล้วก็ส่งคิว อันนี้เครื่องชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของเด็กนะครับ อันนี้เตียงฉีดวัคซีนเด็กครับ อันนี้ชมห้อง ตรวจภายในครับ เป็นเบาะ ตรวจนะครับ อันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ตรวจภายในครับ อันนี้ห้องพัฒนาการเด็กนะครับ นี่ห้องนวดนะครับ มาชม อันนี้กางเกงเปลี่ยนฮะเสื้อเปลี่ยน ผ้าห่อลูกประคบฮะ ผ้ารองศีรษะผ้าปูที่นอนที่เปลี่ยนครับอันนี้เตียงเตียงนวดครับ อันนี้ห้องประชุมนะครับอยู่ชั้นสอง
ครับอันนี้คือห้องสำนักงานนะครับผม